อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เอาแนวทางฮานอยมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับวันนี้อาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับเนื่องจากอาจารย์เองก็ ติดธุระอยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้กลับเข้าบ้านนะครับผมตอนแรกว่าจะโพสต์เฉยๆโพสต์ภาพนิ่งนะฮะพอดี กลับมาถึงบ้านทันเวลานะครับผมก็เลยอ่ะ เอาแนวทาง มาให้รับชมทำเป็นคลิปก็แล้วกันแบบรวดเร็วทันใจเนาะทุกคนนะครับผมอ่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยเด้อนะครับผมใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เนาะอยากจะเข้ากลุ่มก็กดที่ลิงก์ได้เลยแล้วก็แจ้งน้องแอดมินนะครับผมอ่ะแนวทางฮานอยวันนี้นะครับตามนี้นะครับเอาสูตรนี้มาแจกเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ วันนี้ตามนี้เลยนะครับฟันเก้า นะครับเมื่อวานก็ฟันเก้ามันไม่มานะครับวันนี้สูตรมันได้เก้าอีกเหมือนเดิมนะครับผมสูตรมันได้เด่นเก้าอีกเหมือนเดิมครับวันนี้ฟันเก้าตัวเดียวนะครับมันต้องมาวันนี้ นะครับเมื่อวานมันไม่มาเก้าวันนี้มันต้องมานะครับผมเนาะตัวเจาะนะครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดเม็ดเดียวครับเก้าศูนย์ เม็ดเดียวเก้าศูนย์ครับ นะครับสามตัวสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าสาม สี่เก้าห้า นะครับผมสายรูดครับรูดเก้าไปเลยตัวเดียวนะครับสายรูดรูดเก้าตัวเดียวนะครับ ตัวเจาะก็ตามนี้นะครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดเม็ดเดียวเก้าศูนย์ นะครับผมเนาะสามตัวก็ตามนี้นะฮะอ่ะ ใครชอบก็พิจารณาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับผมให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนใช้วิจารณญาณในการ รับชมข้อมูลนะครับผมลองดูครับสูตรนี้ถ้ามันไม่มา วันนี้ จานจะทิ้งสูตรนี้เลยนะครับผมถ้ามันไม่มาวันนี้นะนะครับผมจานจะทิ้งสูตรนี้เลย นะครับผม หรือถ้าใครอยากจะจับวินนะครับทุกคน คงดูออกเนาะว่าจะจับวินตัวไหนบ้างนะครับให้ดูเลขทั้งหมดนี้นะครับสายจับวินนะครับ เลขทั้งหมดนี้มีเลขตัวไหนบ้างนะครับมีเก้ามีสามมีสี่มีห้ามีแปดมีศูนย์ นะครับผมจับวินได้ นะครับผมเนาะดูจากเลขที่อยู่ใน นี้นะครับผมมันมีกี่ตัวนะครับผมมีเลขเก้าเลขสามเลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์ นะครับผมถ้าใครอยากจะจับวินนะครับผม เนาะ นะโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับปังๆกันทุกคนวันนี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ